เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ชอบทานบุฟเฟ่ในคลิปนี้พลาดไม่ได้นะครับผมมีเคล็ดลับ8เคล็ดลับในเรื่องของการกินชาบูอย่างไรให้ได้สุขภาพเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับในเรื่องของอาหารที่ได้รับความนิยมในยุคปัจจุบันนะครับก็คงหนีไม่พ้นอาหารประเภทชาบูบุฟเฟ่ต่างๆที่จัดส่งถึงบ้านจัดเต็มทั้งวัตถุดิบและอุปกรณ์อย่างหม้อชาบูมาให้พร้อมหรือบางร้านเนี่ยก็ปรุงสุกมาให้พร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยทัศนคติที่มีต่อการกินอาหารบุฟเฟ่ทั้งสั่งมากินหรือทำกินเองก็ยังคงเป็นการกินไม่อั้นนะครับจึงมีโอกาสนะครับที่เราเนี่ยจะพยายามกินให้คุ้มค่าซึ่งอาจทำให้ได้รับสารอาหารไม่สมดุลและส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ในระยะสั้นก็คืออิ่มมากไม่สบายท้องและระยะยาวก็คือได้รับไขมันสูงอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้นะครับเราจะกินชาบูอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเรามาดูกันนะครับใน8เคล็ดลับมีอะไรกันบ้าง 1 ก็คือสั่งให้มีวัตถุดิบครบถ้วนทั้งเนื้อสัตว์ผักรับประทานพร้อมกับข้าวไม่ขัดสีหรือวุ้นเส้นเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารที่หลากหลายและอิ่มท้องจากอาหารครบถ้วน 2 เนื้อสัตว์ควรเลือกกินให้หลากหลายทั้งหมูไก่ปลากุ้งไข่เพื่อกระจายให้สารอาหารหลากหลายเพราะเนื้อสัตว์แต่ละชนิดจะมีแร่ธาตุวิตามินและปริมาณไขมันที่แตกต่างกันหากอยากกินเนื้อติดมันบ้างก็สั่งมากินได้แต่ควรคุมปริมาณโดยกินสลับกับผักหรือเนื้อสัตว์ประเภทอื่นนะครับ 3 หลีกเลี่ยงการกินเน้นแต่เนื้อหรือผักเพราะจะให้ความอิ่มที่ไม่เหมาะสมหากเน้นแต่กินเนื้อก็จะทำให้ได้รับไขมันแฝงมามากเกินไป อิ่มหนักท้องเกินไปยิ่งหากรับประทานเป็นมื้อเย็นแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้นอนไม่สบายตัวรวมทั้งกระตุ้นให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารได้หรือหากอิ่มจากการกินแต่ผักแม้บางคนจะทำให้อิ่มท้องได้แต่ก็ไม่นานแต่อาจหิวอีกได้ในเวลาอันสั้นและเพิ่มโอกาสกินจุบจิบในช่วงค่ำได้ 4 ควรสั่งให้มีผักหลากหลายเช่นผักบุ้งผักกาดขาวข้าวโพดอ่อนกะหล่ำปลีโดยหากทางร้านให้มาน้อยเนี่ยอาจอุดหนุนซื้อจากแผงผักที่ตลาดมากินเพิ่มก็ได้ 5. น้ำซุปทางร้านเนี่ยมักจะทำสำเร็จเอาไว้แล้ว โดยเราจะเลือกใช้ของทางร้านก็ได้ หรือหากมีสต็อกซุปผักหรือไก่ก็สามารถนำมาใช้ได้ และควรหลีกเลี่ยงการใส่ซุปก้อนสำเร็จเพิ่ม ซึ่งมีปริมาณโซเดียมสูง และควรซดน้ำซุปแต่น้อย เพื่อลดปริมาณโซเดียมที่จะได้รับเข้าร่างกายในมื้อนั้นๆลง 6. ตักน้ำจิ้มกินแต่พอควร อย่าใช้วิธีจุ่มเนื้อในน้ำจิ้มจนฉ่ำ น้ำจิ้มหมดแล้วก็ไปซื้อน้ำจิ้มสำเร็จรูปมากินเพิ่มอีก ซึ่งจะทำให้ได้รับน้ำตาลและโซเดียมเกินในปริมาณสูง 7. หาผลไม้มากินล้างปากปิดท้ายได้ เพื่อลดโอกาสที่จะหาขนมหวานมากินเพิ่มนะครับ และเคล็ดลับที่ 8 ก็คือ ควรยึดหลักต้มสุกตักแยกแทรกกินผักนะครับ ก็คือต้มส่วนผสมต่างๆในน้ำซุปให้สุก ใช้ทัพพีส่วนตัวตักแยกเนื้อสัตว์ ผักน้ำซุป ใส่ชามแยกกินของใครของมัน และตักกินผักแทรกสลับกับการกินเนื้อสัตว์ เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการจากผัก แทนการแย่งตักเนื้อสัตว์กินกันอย่างเดียวนะครับ สำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินชาบูให้ดีต่อสุขภาพนี้เนี่ยแรกๆก็อาจจะรู้สึกฝืนนะครับ แต่ถ้าเราทำจนเคยชินแล้ว ก็จะกลายเป็น New Normal ในการกินที่ดีต่อสุขภาพได้ทุกสถานการณ์ และนี่ก็คือ 8 เคล็ดลับนะครับ ในการกินชาบูอย่างไรให้ได้สุขภาพสำหรับสายบุฟเฟ่นะครับ ที่จะต้องรู้ไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ